ตอนนี้ค่ะอาจีนั่งอยู่ภายในตัวรถของ Omoda ซี ไฟว์ ค่ะ คันนี้จะเป็นในรุ่น Long Range Plus เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมภายในตัวรถกันค่ะ ในตัว Omoda ซี ไฟว์ ค่ะ เดี๋ยวอาจิจะปิดไฟสักนิดนึงนะทุกคน นี่ตัวนี้ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วค่ะ ตัวนี้ด้านบนเป็นการเข้าเกียร์ ด้านขวาด้านซ้ายนี่ก็จะมีบอกเวลาบอกอุณหภูมิด้านนอกตัวรถค่ะ แมปการใช้งานก็จะเป็นตัวแมปที่เวลาเดินทางเราก็สามารถดูได้จากหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ได้ การชาร์จไฟต่างๆค่ะ แบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่ก็จะมีตั้งค่าแจ้งเตือนต่างๆ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสาม กิโลเมตร ทางฝั่งด้านขวาก็จะเป็น สามสิบสาม กิโลเมตร ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้งานที่เป็นการขับขี่นะ ด้านซ้ายด้านบนก็จะเป็นตัวไฟค่ะ ไฟส่องสว่าง นี่ แล้วก็สามารถปรับได้เลย อันนี้มีให้แยก เผื่อเราขับขี่ในตอนกลางคืน ถ้าขับขี่ในตอนกลางวันมองไม่เห็นแล้วก็เพิ่มแสงไฟ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ ด้านนี้ นี่ก็จะมีให้เราสามารถใช้งานตัวทัชได้เลยนะ ทางฝั่งด้านขวาค่ะ มากันที่พวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันการใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานที่ขับตามคันข้างหน้า มีมาให้เราสามารถกดตัวรูปพวงมาลัยได้เลย มีเพิ่ม มีลด ลิมิตการใช้งาน ทางฝั่งด้านขวาก็จะเป็นระบบสั่งการด้วยเสียง การใช้งานต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีตัวฟอนต์ของ Omoda มา ด้านหลังพวงมาลัยฝั่งด้านขวาจะเป็นเกียร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจอด parking เดินหน้าเกียร์ว่างถอยหลังอยู่ทางด้านขวาเลย ตรงนี้ก็จะเป็น piano black สีดำเงา ถ้าเป็นด้านซ้ายตัวนี้จะมีตัวก้านปัดน้ำฝนแล้วก็ไฟเลี้ยว ไฟสูง เปิดฟึบ นี่ ทางด้านนี้ให้เราได้ใช้ด้วยเห็นไหม ไฟส่องสว่างด้านนี้ เวลาเราจะใช้งาน แล้วก็เปิดด้านนี้ ดันไปแบบนี้ได้ค่ะ มาที่ฝั่งตัวหน้าจออีกหนึ่งหน้าจอที่เขาติดยาวมาให้ด้วยกัน ตัวนี้ หน้าจอมาตรวัดจะเป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วใช่ไหม ถ้าเป็นตัวหน้าจอตัวนี้หน้าจอ Entertainment ต่างๆ ตัวนี้จะเป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเหมือนกัน จะเป็นหน้าจอยาวให้มาเหมือนกันด้วย ติดกันเลย นี่ทางฝั่งด้านนี้ เลื่อนได้ ทัชสกรีนได้ ใช้งานได้สะดวกค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแมป ให้เราใช้ โอ้ นี่ก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะ นี่เร็วเหมือนกัน เวลาใช้งาน นี่ นี่ค่ะ ตัวพัดลม ระบบปรับอากาศหรือว่าช่องปรับอากาศด้านในสามารถเปิดปิดการใช้งานได้ ตรงด้านนี้เลย นี่เห็นไหม ก็จะมีซีส มีตั้งค่าการใช้งาน มีพัดลมเย็นด้วยทุกคน เปิดนั่งก่อนนะ นี่เห็น <laughs> เห็นอะไรไหม มันเป่าลมออกมาด้วย เพราะว่าอาจิไม่ได้เอาตัวคุมออกใช่ไหม นี่เป่าลมออกมา แรงเหมือนกันนะ ระดับสาม ปรับลง ปรับ ฟึบ ปรับ ปิดไปแล้วค่ะ เรียบร้อย เราก็สามารถดันเก็บไปได้แบบนี้เลย ก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะสำหรับพัดลมซีด ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้งานของพัดลมระบายอากาศ นี่ setting ก็จะมีให้เราได้ใช้งานค่ะ เปิดปิดการใช้งานได้เลย สะดวกสบายของด้านนี้ ถ้าเป็นตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เดี๋ยวจีเปิดให้นะ ฝั่งด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง Smart Mode มีตัว Warm อันนี้ก็จะเป็นการเปิดระบบแอร์ นี่เป็นแบบ cool นี่ เรียบร้อยค่ะ ปิดลงมา เข้าไปที่หน้า Home ต่างๆ นี่ค่ะ ก็จะมีตัวแอปพลิเคชันให้เราได้ใช้ ตัว Picture ตัวระบบ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ตัวรถ ก็จะเป็น Peace with the Power นี่ค่ะ เปิดขึ้นมา กดให้เรียบร้อยนี่มาฝั่งด้านล่างกันบ้างดีกว่าค่ะ ทางฝั่งด้านล่างของตัวรถเนี่ยมีช่องปรับอากาศที่สามารถใช้งานได้สะดวก เปิดปิดการใช้งานเราสามารถเลือกเปิดฟังก์ชันปิดฟังก์ชันได้นะ ตรงด้านนี้ เราปิดช่องลมได้ด้วย เผื่อบางทีเราหันไปแล้ว ยังรู้สึกว่าเย็นอยู่เราปิดได้เลย ด้านล่างค่ะ ช่องการใช้งานต่างๆ ตรงด้านนี้เปิดปิดการใช้งานได้ มีแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายให้ตั้งแต่ตัว Long Range Plus เลย มีสัญลักษณ์บอกด้วย มีช่องวางขวดน้ำสองช่อง มีการใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่
Normal mode.
normal mode มีเสียงภาษาอังกฤษมาด้วย
Sport mode.
Sport mode
Eco mode.
Eco mode เราจะทำเสียงมันเขาได้ไหม
Normal mode.
Normal mode
Sport mode.
Sport mode ประมาณนี้ประมาณนี้ เราได้แค่นี้แหละ สำเนียงเรา ก็ได้แค่นี้แหละ
Eco mode.
นี่แล้วก็มีให้เราได้ใช้งาน ก็มีให้เราเลือกตั้งค่าการใช้งานต่างๆ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับตัวรถค่ะ
Normal mode.
เราสามารถตั้งค่าตรงนี้ ก็ได้
Eco mode.
ฝั่งด้านล่างตรงนี้ เปิดปิดการใช้งาน ตัวพัดลมปิดไปก่อน ฝั่งด้านล่างก็จะมีตัวปิดตัวเปิด นี่ปิดหน้าจอไปแล้ว เปิดหน้าจอค่ะ มีช่องเก็บของด้านใน แต่จะบอกว่าวัสดุที่เป็นตัวช่องเก็บของตรงนี้เขาให้มาดีมากเลยนะ ข้างในเป็นสักหลาดลื่นๆ แล้วก็จะมีตัวเปิดที่เป็นตัวที่เท้าแขน ตรงนี้ที่เท้าแขนให้มาเป็นหนังสีดำค่ะ เปิดขึ้นมา แล้วดันขึ้นวิกล่องเก็บของด้านในใหญ่เหมือนกันนะ มีไฟส่องสว่างให้เวลาหยิบของในตอนกลางคืน หรือนี่เลย มีเป็นเหมือนกับ cool box ให้ด้วย เผื่อเราอยากจะใส่อะไรลงไป อย่างเช่นเครื่องดื่ม หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะต้องการใช้งานแบบให้มันมีความเย็น แล้วก็สามารถใส่ลงไปตรงด้านนี้ได้เลย มาค่ะ มาที่ฝั่งของผู้โดยสารด้านข้างกันบ้าง ที่เมื่อเราเปิดตัวพัดลมเย็นไปแล้วนะ เบาะเย็นไปแล้ว วัสดุที่เขาให้มากับตัวเบาะก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะปวดหลัง อันนี้เหมือนพิงหลังให้เราด้วยเลย ลวดลายสวย มีตัวรูระบายอากาศให้ หัวหมอนใหญ่มาก นี่ และเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าที่อาจีพาทุกคนดูเมื่อกี้นี้ นี่ค่ะ ปรับเอนปรับเลื่อนได้เลย สะดวกสบาย ปรับพร้อมกันสองครั้งก็ได้ ด้านบนด้านล่าง และทางฝั่งด้านหน้าตรงนี้ นี่กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือ อยากให้ดูตรงนี้ นี่ เวลาเราจะใช้งาน มีที่เกี่ยวของให้ ในตัวรถอะแนะนำเลยว่าถ้าเราอยู่ในประเทศไทยต้องมีที่เกี่ยวของ เพราะว่าไม่งั้นเวลารถเหวี่ยง หรือเวลาเราวางแก้วน้ำไว้นะ บอกได้เลยว่าคว่ำยังไงก็คว่ำค่ะ อย่างเงี้ย ห้อยไว้ คืออาจิจะใช้รถทุกวัน แล้วอาจิจะต้องมีแก้วน้ำมีกระป๋องน้ำเวลาเราทำงานในรถอย่างเงี้ย เวลาขับขี่ไปบางทีเผลอทุกคนเผลอแล้วเหวี่ยงแรงๆ แล้วขับรถมาอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าคว่ำค่ะ มีไว้ข้างหน้าแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ทั้งฝั่งด้านบน นี่ ที่บังแดด อันเนี้ยสายรีวิว สายบล็อกเกอร์ หรือว่าคนที่ต้องนั่งทำงานในรถเหมือนอาจิอย่างเงี้ย นี่เปิดลงมา แล้วก็ฝั่งของผู้โดยสารและทางด้านคนขับใช้งานได้ และถ้าใครที่ต้องทำงานในตอนกลางคืน หรือว่าจะต้องแต่งหน้าเนี่ย บางทีลืมกระจก ลืมไฟ ลืมอะไร สามารถใช้งานในตัวรถได้ เปลี่ยนไฟได้ อย่างเงี้ยดีเลย สะดวกสบายด้วย ขอดูแป๊บหนึ่งนะ ใช่ทุกคนมันชัดมาก กระจกน่าใช้มาก นี่มีตัวที่บังแดดให้ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารก็มีให้เราได้ใช้ ตรงนี้เขาทำออกมาสวยนะ ตกแต่งด้านใน กระจกมองหลังมีตัวยางครอบให้ค่ะ ตรงนี้เพื่อป้องกันการขีดข่วนหรือว่าเกิดอุบัติเหตุ เวลาเราใช้งานตัวกระจก อันนี้ก็ถือว่ากระจกมองหลังเนี่ยมองได้สะดวกสบาย ทัศนวิสัยดีเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นตัวภายในค่ะของ Omoda ซี ไฟว์ Long Range Plus ค่ะ และเดี๋ยวจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปสรุปด้านหน้าตัวรถกันด้วยค่ะ ตามไปรับชมด้วยกันค่ะ